วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำโทสต์แฮมชีส กรอบนอกนุ่มในทำง่ายมากๆ มาดูวิธีทำกันเลยจ้า เริ่มจากเตรียมส่วนผสมก่อนนะ เริ่มจากนำขนมปังแซนด์วิชสไลด์หนา6เซนติเมตรมาหั่นบ้าง3x3 หั่นบ้างลึกๆแต่ไม่ต้องขาดนะคะ เมื่อบ้างเสร็จให้ทำเตรียมเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมเนยสดแองเคอร์100กรัม นำเนยสดมาหั่นเป็นแผ่น เสร็จแล้วนำเนยมายัดไว้ที่ร่องขนมปังที่เราบ้างเอาไว้ค่ะ ยัดลงไปให้เต็มทุกช่องแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเตรียมเชดด้าชีสแองเคอร์2แผ่น นำมาแกะพลาสติกออก เสร็จแล้วใช้มีดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนำเชดด้าชีสวางบนหน้าขนมปัง เชดด้าชีสจะทำให้เมนูนี้อร่อยเข้มข้นมากขึ้นค่ะ จากนั้นใส่แฮมหั่นเต๋าลงไป โรยลงไปให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วโรยมอสซาเรลล่าชีสลงไปค่ะ โรยคลุมด้านบนให้ทั่วๆ ปิดท้ายด้วยการโรยแฮมเต๋าด้านบนอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันแล้ววางขนมปังโทสต์ลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟ 170 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5-6 นาทีค่ะ เพียงเท่านี้โทสต์แฮมชีสของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแถมใช้ส่วนผสมไม่เยอะด้วย ขนมปังกรอบนอกฉ่ำเนยชีสเยิ้มๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ แต่ถ้าจะยิ่งให้อร่อยแพรแนะนำว่าใช้เนยสดและชีสยี่ห้อแองเคอร์นะคะ เนยสดแท้ 100% ยี่ห้อแองเคอร์ผลิตจากน้ำนมคุณภาพจากนิวซีแลนด์ ไม่แต่งสีและกลิ่นสังเคราะห์เจือปน ส่วนเชดด้าชีสแองเคอร์อร่อยมีโปรตีนและแคลเซียมสูง ใช้กับเมนูอะไรก็สะดวกค่ะ